ไม่ได้ เดี๋ยวแก
อย่าทางเด้อ
อันมองไหน
นี่นี่มองใต้หกสิบใกล้ใกล้ใกล้ๆเลยหกสิบไปหนึ่ง
ก็เลยเด้อ เตรียมแก โอเค
นี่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 
ได้ สิ่งซุ่มประตูเงินประตูทองเนี่ย ป้าดักเลี้ยงมา
บ่ยานเอ้ย
โอ้ทางไหน
เดี๋ยวใส่
ใช่
ไป
มาดูประเด็นนี้มันเอาลิงอยู่เนาะ
นี่นะแป๊บสิเบิดก่อนย้อนอันนี้นะ
โมเมนต์โมเมนต์โมเมนต์เสียบเข้าแบงอย่างเดียวนี่
เออเอามาอยู่พ่อแบ่งชาแบตเต็มพร้อมเบิดขึ้นเลยตั้งแต่เมื่อวานนี่ ชาแบตตั้งแต่บ่ายสาม
จับมึงเลยล่ะ
มองนี่นะ
ก็เราเอาเรือลงไหนมาแล้วนะ
มีมั้ยมั้ง มีหนีมั้งเนี่ย มีคนเมืองไหน
สิบ่แม่นนี่บ่นี่
มีคนมาลง
ลองจอดถาม
คนมาลง
เอาดูว่า หาหมองจอดรถมองดีกว่ามั้ง
ได้อยู่แต่ว่าใช้เวลาโดนมาก
ไปเกี่ยวเขาด้วยเว้ย
โอ้โห
อืมครับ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 
โอ้มันคือขึ้นแม่ไม่เห็นขึ้นวะ
พ่อพ่อพ่อไอพ่อไอจัดกันครับจัดกัน
พ่อจอดเลยครับ
จัดเลยจัดเลย จัดเลยจัดเลย ไม่ธรรมดาดีว่าไม่ต้องมาเตรียมดอก มันนั่นวะ action บ่ออกวะ อืม อืม ไก่เยอะ
ใส่แม่นอยู่ไกลอยู่
ยังไงไม่ไก่ โทษ
อืม
เดี๋ยวมาอยู่ข้างพี่ก็ได้ มามาข้าง
แม่อยู่ที่แม่มัน มันจากมันขึ้น
ก็จะ เบี้ยหัวเรื่อย บีมาทางก็บีเออ
ระวังเด้อ
ไปกัน
เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
มันไม่ลึบบีจัดการพี่บี
นี่นี่ใกล้ๆนี่
ไม่ต่างไม่ต่างไม่ต่าง
ไม่ให้มาพี่ได้ไหม
ตามมาพี่ละ
นี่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  เนี่ยนี่คือ เอามาแล้วดึงขึ้นมาเอาขึ้นมา
มา
พอพอยืดซื้อแล้วพ่อ มันขึ้นเอาอีดึงอี
เอา gripper มา gripper มา
อีเปอร์ ทางไหน อีเปอร์อยู่มองไหนเนี่ย
เรียกกระเป๋า
โอ้ผมประจำก็ นะ
เร็วเร็ว
เดี๋ยวเพิ่งยกโอ้ขอติดปากเยอะ เดี๋ยว โอ้ย มัน
จับยกเลย
มามา
เดี๋ยวเดี๋ยวยกเลยยกเลย
ยกเลยเนาะเอา
โอ้
เอ้ย
มาโช
เด็ด บ่จากตัวจากโลนี่สามมั้งนี่
สามสาม
ถุงขึ้นมาตั้งปีนะครับ
เดี๋ยว
เอาถุงกับข้าวเข้ากันไปไอ้
เดี๋ยวนึก มันเกี่ยวสิมันเกี่ยวสิเอ้า
yes หนึ่งแต้ม
ได้สอบอ่ะเดี๋ยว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 
เต็มสองขอป่ะ
เดี๋ยว
สองขอ
สองขอ
บ่มีหลุด
เอามีรุ่นรุ่นนี่ เอาถ่ายรูปกัน
ตากล้องอยู่ไหน
โอ้ตัวโลอยู่นี่ใส่บักสามแล้วมันมีแนววัดน้ำหนักวะน่ะ
บ่มี
นี่สองขึ้น
สองมาสองขึ้นแล้วจ้ะ
สองขึ้นอยู่แล้วครับสองเครื่องขึ้นอยู่แล้วนี่
สิเกือบสามมั้งนี่
เนี่ยกระดาวไหมหมู่บ้านสำลีเดี๋ยวนี้ โอ้พี่งามครับ งามนิ่งๆนั่นแหละ
โอ้โห ให้ขึ้นพอดีนะมึงหัน ขึ้นกี่โมงพอดี ฮึม โอ้โหเป็นฟองเลยเนี่ย
มึงหันไรอยู่นี่นี่มึงหัน ที่จอนี่
เอายุแฟนๆก็เอาเนาะ
บัตรไม่สิถึงขาดตาตา
โอ้
อืม
เฮ้ยเหงือดไหลเอาซะบักแข้ง
เสียง
ตาย
เอาอย่างเงี้ยจัดการ เอาให้สะใจเนาะ กูน่ะเห็นมันหางเห็นมั้ย
โอ้เห็นหนอนหัวเนาะ
หางพ่อตาเลยนะหาง
ปลายังวะสบายบ่
สี่หาง
มาดูก่อน
นึกคนไทยคลิปบ่ทันเด้อวะ โอ
มันตัวน้อยเพื่อน้พ่อพอใจ
ย
เฮ้ยบอกขึ้นมาไว้ คือแบบ
จากแล้วเนาะขาจะมางัด ขาจะงัดมันอยู่เนาะ ไทยบ่ได้จับเนื้อลงน้ำ
หอบไปตีน้ำขอบฟังให้มันหอบปะหรือจังไหน
ได้เบิด
เดี๋ยวตีนี้เข้ากันให้พอมันสู่ยากันก็ได้
อืม โอ้ยขาด
บ่ได้นั่ง
เป็นตัวนี้ที่พอตายแต่มันชูหางของเบิ่ง นี่พี่พี่ แต่พอตายมันก็เป็นตัว
หลุดแล้วเนาะ
เร็วๆตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ งัดอีกครั้งหนึ่ง
งานอีก
งัดอีกครั้งหนึ่ง
งานอีกเอองานอีกเออ
งัดอีกครั้งหนึ่งโอ้ยไปปักว่ะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าไงพี่
ถ่ายคลิปไปถ่ายคลิปไปถ่ายคลิปไป
เอ้ย เอ้ย โอ้
โอ้ย
ได้อยู่ ติดไหม ยกมันเลย อือ
เอ้ย โอ้ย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 
หลุดเลยหลุดพอดี
เฮ้ยเฮ้ย
อยู่
จับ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 
อยู่ไม่ได้แล้วมือนี้อยู่ไม่ได้แล้ว
จับแม่ จับแม่ เอาแม่ในร้านเนี่ยนั่นน่ะ
ไม่ต้องใส่ถุงเลยให้
เอาบ่เด้อ
ใส่ถุงเลยใส่ถุงเลย ใส่ไปท้ายแค่เดียว
โดดขามเนี่ย
โอ้แบบไปแทนว่าอยู่ผีเบิดป่านี่ นี่เลยมันจะขอส่องเลย
ดูดิ ดูเหงือกมัน อ่ะจับใส่เงี้ย
นี่แถวนี้ป่า ว่ามันการลงฟังนี่
เอ้าบ่ได้กดเนี่ย
โอ้ยเหมือนคน ต้องทายดอกไม่ได้แล้วจังไหน ตุ่ม มันก็จมอย่างเดียว
อยู่
เข้าประจงกายใช่ไหมนี่ นั่นไงนั่นไงนั่น
เดี๋ยวไม่ใช่ว่าเป็น
ไฟบัวนี่ ต้องมาถ่ายหรอกไม่การหรอกก็จะคนถ่ายน่ะ อืม สวัสดีครับ
การตัวเดียวต้องมาเศร้านี่เว้ย มันแต่ปากคอกว่า ว่าป่าจานไล่ซื้อว่ากัดมัน
แล้วตีไปเดียวมัน
สูตรบ่
เอาเลยครับเอาเลยเอาเลย
ตาตาจุดก่อนตาจุดก่อน
โอ้ยติดแล้ว
จึ๊บ
โอ้เอาแล้วครับเบิ่งดูเบิ่งดูปฏิเฮาน่ะบ่ไทยโอ้
โอ้ยเอาคือเก่าครับหนึ่งแต้มหนึ่งแต้มเอาคือเก่า
สอง
เอาคือเก่า
<laughs> สองเท่า
เล็กใหญ่นับหมดนะครับเล็กใหญ่นับหมด
สองเท่า
บอกบอกคำคืนเอาแล้ว
เล็กใหญ่นับหมดนะครับ โอ้ยเอาอยู่บอกว่าพวกไปหนูวะ
เอาอยู่บ่
เดี๋ยวเจ๊
โอ้ยหน่อยพวดไปไปไป
นั่นนะไว้หั่นละ เอาไว้แต่ผมอยู่ต้มแรง
ตาย
เอาเดี๋ยวเอาให้ตาก็ได้ครับ ตัวน้อย
ใจได้
นี่นี่ เล็กใหญ่นับหมดนะครับเอ้ามันกัดแบบไหนวะ
ไปข้างดิ
เอามันเอาใส่ตากัดตัวนี้ห้ามนี่
ถือตากัน
กัดตาสอดข้างเลย
คือกันคือบางหันคือของบอลเลย
ทำไมมันเข่าหน่วยตาสอดข้างเลยดิ มันไม่ได้เข่าปากมันดิ
เออคือพ่อกันเลยด้วย
ถึงขาดมันเหรอ
อ๋อ
ไม่มีหลุดครับ โอ้มันคือสิถือปลาใหญ่ไล่กัดข้างแน่เนาะนี่
มันกัดกันไปหน่อยนะ
ยังไม่มีแพ้บ่
มันเป็นแผล
เอาเป้าละ
หาง
เอาอะไรสวด
อ่าครับน้ำหนักเริ่มสูสีกันนิดๆ
โอ้โหห่างแล้วห่างแล้ว นั่งก็ติดแล้ว
สดูป๊อป
อ๋อ
อืมย่านทองพญานาคตัวนี้
สองเท่าอ๋อ
สองเท่าครับแต้มสองเท่า
โอ้บีได้นี่ท่านตลอดเลย บ่ได้ ทายมัน
ที่แบบคนเขาน่ะ
ไม่ได้ทายพร้อม
หนึ่ง สองสามรอบติดกันเงียบกริบ มันหนานหน่อยใจ